จีนขยับแล้วถือว่าขยับครั้งใหญ่นะ เมื่อวานเนี่ยคุณพานกงเซิงนะเป็น Governor of Republic Bank of China หรือ PBOC แบงก์ชาติจีนนั่นเองนะครับออกมาร่ายยาวเกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจก็คล้ายๆกับการพูดของคุณเจโรมนั่นแหละนะครับพูดเป็นภาษาจีนคร่าวๆเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแล้วกันไม่ต้องแปลมากนะฮะจีนขยับตามแล้วนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาลดดอก 50 basis point เนี่ยเมื่อวานจีนก็ขยับหลายส่วนอยู่เหมือนกันที่เราอ่านกันตอนเช้าๆนะครับปรากฏว่ามาแล้วนะครับ RRR Reserve Requirement Ratio นะครับลดที่ 50 basis point เลยนะไม่น้อยนะครับทำเอาตลาดทุนจีนเนี่ยคึกคักขึ้นมากระทันหันคือเศรษฐกิจหรือว่าก่อนหน้านี้มันจะดูย่ำแย่แค่ไหนเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการลดดอกเบี้ยเนี่ยชีวิตมันกระชุ่มกระชวยมันมีชีวิตชีวานะมันก็เริ่มเห็นแสงสว่างอะไรบางอย่างนะครับเพราะว่า RRR เนี่ยหลายคนบอกว่ามันอะไรมันจะขนาดนั้นพี่บิ๊กมันก็ไม่ได้ลดดอกอะไรเหมือนของฝั่งคุณเจโรมอะไรนี่นะฮะแน่นอนฮะมันอาจจะไม่ได้ดูภาพเป็นการลดดอกแบบนั้นนะแต่การลด RRR เนี่ยมันคือการลดต้นทุนของแบงก์ลงต้นทุนการกู้ยืมของแบงก์เนี่ยจะลดลงนะลดที่ 50 basis point หมายความว่าอะไรครับธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเอาต้นทุนตรงนี้ที่ตัวเองลดลงเนี่ยเอาไปลดต่อให้ลูกค้านะแล้วก็เพิ่มทำให้มันเหมือนคล้ายๆกับมีการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบมากขึ้นนะครับขอบคุณคุณพีทนะครับสำหรับ Super Chat เพราะฉะนั้นประเด็นลด RRR จึงเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขายังบอกอีกนะว่าจะเตรียมลดต่ออีกอาจจะมีการลดต่ออีกมี 0.5 อีกไม่รู้กี่ครั้งนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะเขาไม่ได้บอกไทม์ไลน์เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านไล่ทีละประเด็นกันนะประเด็นนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามันจะกระทบกับภาพรวมแล้วก็เงินของโลกเวลามันจะไหลไปนอกเหนือจากการประกาศลด RRR แล้วเนี่ยนะฮะมันก็ยังมีการประกาศลดไอตัว Repo เนี่ยไปอีก 0.2% นะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสัญญาณชัดเจนเลยว่าเตรียมพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะเตรียมพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจการลด Repo เนี่ยคือการส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยในระยะสั้นเนี่ยกำลังจะลงแล้วนะครับแล้วก็จะต้นทุนการกู้ยืมบ้านอะไรต่างๆเนี่ยก็จะลงตามเช่นเดียวกันนะฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมีการพูดถึงตัวเขาบอกว่า Market นะตอนนี้นะมีการออกมาพูดของ CEO ING นะครับที่จีนนะก็บอกพอใจมากๆนะการขยับเขยื้อนอย่างนี้เหมือนคล้ายๆกับสะใจรอมานานแล้วนะครับอย่างที่เราร้องเพลงรอกันมาตั้งแต่ต้นปีจำได้ไหมเราบอกว่าเศรษฐกิจจีนแย่แล้วนะฮะมีอสังหาก็แย่ธนาคารกลางต้องทำอะไรกระตุ้นสักทีนะฮะแล้ว GDP จีนก็แย่ด้วยนะฮะมันดูเหมือนจะไม่ตามเป้าไงก็ไม่รู้ไอตอนประกาศตอนครึ่งปีแรกเนี่ยก็ไม่ถึง 5% ที่ประกาศเอาไว้นะ 4.8 ก็มีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแต่มันก็ยังไม่สะใจนะดูแล้วมันไม่น่าจะกระตุ้นได้นะครับวันนี้มารัวๆเลยนะก็อย่างที่เราบอกนะว่าจีนไม่ได้ทำอะไรครับจีนรออย่างเดียวเลยคุณเจโรมขยับจีนจะขยับตามนะครับจีนค่อยๆเป็นค่อยๆไปล่าสุดเนี่ยมีการประมาณการอีกนะบอกว่าตลาดเนี่ยเหมือนจะเรียนรู้นะจากตัวการลดเนี่ยคือก่อนหน้านี้ก็มีการช่วยเศรษฐกิจนะแต่มันลดแบบช่วยแบบนิดหน่อยเหมือนฉีดยาช่วยนิดนึงกระตุ้นนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้แบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนไม่ได้เข้าห้องผ่าตัดว่างั้นเถอะนะฮะก่อนหน้านี้ลดสักนิดเดียวเลยนะ10 basis point แต่ลดหลายครั้งนะ multiple 10 basis point cut เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วพอครั้งเนี้ย ไอตัว 7 day repo เนี่ยซัดทีเดียว 20 basis point เนี่ยตลาดชอบใจมากเลยนะ มันดูเยอะนะฮะเพราะก่อนหน้านี้มันลด 10 ตลาดเนี่ยคิดไปไกลแล้ว โอ้โห ครั้งนี้คุณพานกงเซิงซัดมา 20 นะ เพราะก่อนหน้านี้มัน 10 10 10 มันคือการส่งสัญญาณว่าหลังจากนี้ยาวๆเลยฮะ น่าจะเยอะแล้วนะคล้ายๆกับคุณเจโรมเนี่ยลดทีเดียว 50 basis point นะ ไม่ลด 25 มันคือการส่งสัญญาณว่ามาแล้วลูกนะฮะเศรษฐกิจจะกลับคืนแล้วนะครับ However นะครับก็มีการบอกว่าแต่อย่างไรก็ดีนะครับ the net impact will depends on whether we see a further cut ahead นะครับนี่อันนี้ประเด็นเนี้ยขีดเส้นใต้สำคัญ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย effect เนี่ยถ้าตลาดจีนจะขึ้นจริงไม่ได้ขึ้นหลอก ต้องขึ้นอยู่กับว่าก่อนหลังจากนี้จะมีการทำ further cuts หรือเปล่า คือตัดลดเพิ่มหรือเปล่า ถ้าไม่ลดเพิ่มลดอยู่แค่นี้แล้วหยุดอยู่แค่นี้แล้วยาวๆไปเลยจบข่าวนะฮะก็จะกลับมาซบเซาอะไรเงี้ยห่อเหี่ยว ห่อเหี่ยวหัวใจเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้ามีการทำ further cut นะฮะยิ่งตอกย้ำครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 อูตลาดเชื่อสุดใจนะตลาดพร้อมจะขยับไปยาวๆเช่นเดียวกันนะฮะก็เตรียมพร้อมความคึกคักอีกครั้งหนึ่งใครสนใจหุ้นจีนก็ดูๆแล้วกันนะฮะพูดเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะการที่ไอ้ repo เนี่ยไอ้7 day repo ลดไปประมาณ 0.02 เนี่ยนะฮะ A repo ลด 0.02 คือการทำให้ต้นทุนธนาคารลดลง หุ้นกลุ่มธนาคารจึงได้ประโยชน์ในส่วนนี้นะการที่ธนาคารมีต้นทุนที่ถูกลงเนี่ยทำให้ธนาคารมีสิทธิ์ได้กำไรมากขึ้นพูดง่ายๆกำไรมากขึ้น เวลาเขาไปลดเขาก็ไปลดดอกเบี้ยเงินฝากก่อนนะฮะเขาไม่ลดเงินกู้หรอกนะฮะเขาลดดอกเบี้ยเงินฝากก่อน คนฝากเงินอ่ะจะแย่ก่อนนะฮะไอ้ฝั่งเงินกู้เนี่ยมันจะลดทีหลังนะฮะงั้นธนาคารเราก็รู้อยู่นะเอาเงินที่คนมาฝากเอาไปปล่อยกู้ถูกป่ะพอเราเงินฝั่งไอ้ฝั่งกู้อยู่เนี่ยเราไม่ได้ไปลดนี่คือมันเราชาร์จลูกค้าเต็มแต่ไอ้ฝั่งมาฝากเนี่ยเราลดดอกเบี้ยเขางั้นธนาคารกินส่วนต่างนี้เต็มๆเลยนะเต็มเต็ม steam นะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ธนาคารหุ้นกลุ่มธนาคารจึงดูสดใสนะฮะหากมีการลดดอกเบี้ยแบบนี้ ในจีนเนี่ยก็แน่นอนอ่ะการลดเอ repo แบบนี้ก็สดใสแน่นอนของไทยอย่าดูแบงก์ชาติอีกทีหนึ่งลดหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าการกดดันในของธนาคารกลางสหรัฐที่ลดมาเนี่ยมันก็มีผลอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะแต่ถ้าของไทยลดเพิ่มอีกเนี่ยผมว่าหุ้นกลุ่มธนาคารมีสวยๆอยู่เหมือนกันนะ <laughs> กลายเป็นกาวหุ้นไปแทนเว้ยก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะมีการลดต่อหรือเปล่านะฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็บอกว่าก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันว่าแค่มาหลอกให้อยากแล้วจากไปนะฮะก็เรียกว่าลดแค่ 20 basis point แล้วก็หายไปนะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยตลาดค่อนข้างที่จะกังวลพอสมควร คุณพันกงเซิงเนี่ยมีการส่งสัญญาณบอกว่าหลังจากนี้ไม่ใช่ลดแค่นี้ อาจจะมีอีกเนี่ยใช้ว่าอาจจะมีอีกนะก็อาจจะมีอีก 0.2 ถึง 0.25 อีกหลาย ๆ ครั้งนะฮะ in the loan prime could follow อันนี้ขีดเส้นใต้ loan prime rate นะครับหรือ LPR นะครับ loan prime rate could follow without specific นะแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าจะเป็นแบบ LPR แบบ one year หรือ 5 years นะครับไม่ได้พูดนะ LPR one year 5 years LPR สำคัญยังไงนะฮะ LPR หรือไอ้ loan prime rate เนี่ยมัน เป็นดัชนีชี้วัดนะเป็น rate ที่ reference กันทั่วประเทศเลยนะฮะเวลาเราจะสังเกตการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเนี่ยธนาคารกลางจีนเนี่ยมักจะใช้ไอ้ตัว LPR เนี่ยในการขยับเขยื้อนนะให้คุณสังเกต LPR ให้ดีว่าขยับขึ้นหรือขยับลง LPR มันคืออะไรพี่บิ๊กนะอธิบายคร่าวๆโง่ๆง่ายๆนะฮะมันคือ rate ดอกเบี้ยที่ปล่อยให้กับคนแบบเครดิตดีๆนะพวกแบบตัวใหญ่ๆแล้วเครดิตดีๆเนี่ยมันก็จะได้ดอกในเลเวลที่มันโอเคถูกป่ะคนเครดิตดีไปกู้ธนาคารนะคุณก็ต้องได้ดอกที่มันโอเคแล้วก็ rate ดีนะครับไอ้ rate ตัวนี้แหละคือ LPR นะครับโดยที่เขาจะเอา LPR เนี่ยไปอ้างอิงในการคำนวณพวก household loan นะฮะไอ้พวก mortgage นะที่ไปซื้อกู้ซื้อบ้านกู้ทำธุรกิจอะไรเงี้ยมันก็จะเอาตัว LPR เนี่ยไปอ้างอิงเพราะฉะนั้นการที่ธนาคารกลางจีนเนี่ยกำลังจะมีแผนในการขยับ LPR มันจึงเป็นเรื่องสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนพันกงเซิงบอกแล้วจะมีการขยับอีก 0.2 0.25 แต่ไม่ได้บอกว่าจะขยับแบบตัว 1 ปีหรือ 5 ปีนะแต่ ถึงมันจะเป็นตัวไหนก็ไม่รู้นะแต่การส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยมันคือการบ่งบอกว่ามาแล้วนะจ๊ะมาช้ายังดีกว่าไม่มาแล้วก็กำลังจะ support ตลาดจีนแบบเต็มที่นะฮะผมก็เล่าไปเรื่อยนะเล่าเติมไปที่ความเห็นส่วนตัวไปด้วยคุณเพื่อนๆก็ไปแยกแยะเอาแล้วกันบางทีมันก็เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะฮะแต่ว่าอันไหนเป็น fact ก็เป็นประมาณนั้นนะเรื่องของการลดดอกปรับของธนาคารเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับอ่ะภาพรวมมาแล้วนะครับเงินไหลออกจากอเมริกานะครับแล้วดูตลาดจีนก็ดูจะคึกคักนะฮะแต่ว่าแน่นอนแหละมันก็ยังมี concern เรื่องของ geopolitics นะครับถ้าต่างชาติจะเข้าเนี่ยยังต้อง concern เรื่องนั้นอยู่นะครับก็ยังมีกำแพงเล็กๆที่ขวางอยู่นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเงินในจีนเองก็เริ่มสะพัดมากขึ้นเดี๋ยวรอดู GDP ด้วยลองดูความคึกคักในการซื้อขายของแล้วการประกาศแบบนี้อย่างที่ผมบอกนะมี agenda อย่างแน่นอนทำไมต้องประกาศวันนี้ถูกไหมที่ผมเล่าเมื่อวานจำได้ปะวันนี้ วันที่25แล้ววันที่1คืออะไรฮะวันหยุดวันชาติของจีนนะฮะหยุดทั้งสัปดาห์เลยวันที่1ถึง7คุณประกาศแบบนี้มันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ดูการทำจังหวะจากโคนเนี่ยเขาทำได้ถูกจังหวะทำก่อนเวลาจะหยุดเที่ยวเนี่ย มันสะใจนะฮะคือคนแบบรู้สึกมันลดไม่เยอะหรอกนะแต่รู้สึกว่ามันมาแล้วฉันกล้าใช้แล้วเว้ยกล้าไอ้นี่แล้วเว้ยก็ต้องควักเงินออกมาจากในกระเป๋ามาใช้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะผมถึงบอกว่าต้องทำให้ถูกจังหวะด้วย timing นะการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินแบบนี้นะค่อนข้างสำคัญซึ่งดูจีนจะทำได้ดีนะในตรงจุดนี้